เอานี้ดีกว่าไหมอาเธอร์เอานี้ไปให้อาหารแกะดีกว่า
ค่ะ
คุณ
ว้าว
สวยไหม ไม่ให้เธอ
โอเคแต่ป้าลูกลูกวายไปเร็วอาเธอไปเร็วไปเร็วจะถ่ายวิดีโอจะถ่ายรูป <laughs> น่ารัก
นกต้องไปด้านนี้แบ็คดรอป
อย่างนั้นน่ะ ผสมรูปอุ๊
แกะมาเร็ว
เอาเธอมา
เอาเธอแบบโรยอาหารลงไปได้ไหมขอโทษนะ
ถ่ายรูปหน่อย
เก่ง
ถ่ายเรื่อง
อืม
ขอโทษนะเธอ
ไอเทนมานี่เร็ว มองกล้องหน่อยมองกล้องกับป้าหน่อย ได้ไหมอ่ะ
ได้
จะไม่ได้
แกะ
เดี๋ยวจะกินอ่ะ
แกะโตด
จับเร็วจับเร็วเขาว่า
จะไว้เต้นจะไก่ทอด
แกะ
แกะโตด
เดี๋ยวจะเหมือนไก่ทอดมัน มามาลูก มามา
มามี
มามาชีพ ตัวนี้ของเอเต
ข้างบน
อยู่ไหน
ยกไว้
เนี่ยจะเป็นอะไร
ไปเร็วเด็กๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปบ๊ายบายแกะบ๊ายบายป้าถอยเห็นลูกด้วย ว้าวเขากลับบ้านแล้วค่ะเด็ก
ไอ้ตัวนี้เต้นตัวนี้เต้นเมื่อกี้ แบบนี้
ๆอ่ะ
เดินเข้าคอกแล้ว
อ๋อบางตัว
ข้างหน้าไทย ตอกออะ
นี่ครับพี่
ตอ เอ เย ตามี ตามี เอเอ เอ เอตาเอโยเอเนตาเอ
ที่เรา
เป็นตัว ดูมีอะไรเป็นตัว One day I tell go a lady a lady
อืม
So me when me talk I bring a shoe ที่ยัง One day I tell go a lady.